ค่ะ เรามาดูpart ต่อมาในส่วนของ Procedure นะคะProcedure ในส่วนของการดึงข้อมูลนะคะPosting มาจาก front เป็นการดึงข้อมูลผ่านมาทางหน้า AP นะคะ แล้วข้อต่อมานะคะเป็นการ posting from inventory นะคะ ใน part นี้เราจะใช้งานคู่กับตัว back office นะคะ ก็คือการ back office หรือ inventory นะคะ เราจะดึงมาจากทางฝั่ง receipt นะคะ จะใช้ในส่วน ข้อมูลในการดึงเข้ามาบาง user หรือบางโรงแรมนะคะ ใช้แค่ ตัว Account นะคะ ก็คือ Carmen ตัวสีแดง แล้วไม่ได้ใช้ในส่วนของ Inventory ก็จะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ เรามาดูกันว่า เรื่องการ ประมวลผลหรือการทำงานทำอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาในส่วนของการ posting นะคะ ก็จะโชว์หน้าจอต่างๆ หน้าจอเล็กๆขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ตรงเดทนะคะ from ถึง to ปกติอย่างที่แจ้งว่าระบบจะ default ให้เป็นวันที่ปัจจุบัน ถ้าเราเลือกวันที่ย้อนนะคะ มันก็จะเป็นการเลือกข้อมูลย้อนทับกันอีกที แต่ถ้าเราเลือกวันที่ปัจจุบันเรา running process การทำงานเป็นปกตินะคะ ก็คือทำวันต่อวันตรวจสอบข้อมูลให้เสร็จสรรพนะคะ เพื่อ process ต่อไป เช่น ทาง receiving ส่งงานข้อมูลให้ทางฝั่ง AP AP ก็จะดึงงานไปประมวลผลต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน จะสังเกตได้ว่าตรงจุดนี้นะคะ Account Code ถูกเซตไว้แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเซต default ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ เราจะผูก config ในการเซตข้อมูลต่างๆไว้ พอเราเลือกวันที่เสร็จนะคะ โดยปกติแล้วตรงนี้มันจะถูกเซตไว้แล้ว เราก็มาเลือกวันที่นะคะ เราเลือกวันที่เสร็จแล้วก็คลิกโอเคง่ายนะคะ รอดูประมวลผลนะคะ จากหน้าจอที่เราคลิกโอเคนะคะตรงจุดนี้มันก็จะโชว์อีกหนึ่งหน้าจอขึ้นมานะคะ เพื่อให้เรา ดูว่า report ที่เราดึงข้อมูลมา เป็นข้อมูลที่ complete หรือไม่นะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าจอที่โชว์นะคะ โชว์ว่า posted นะคะ นั่นก็คือ 1 invoice ที่ complete สามารถดึงเข้าไปสู่หน้าต่างของ invoice AP ได้นะคะ แล้วด้านล่างจะมีขีดโชว์ข้อความที่ error นะคะ เช่น existing invoice existing invoice มีความหมายว่าอย่างไร นั่นก็คือ invoice ซ้ำนะคะ ต่อมา incomplete data นั่นก็คือข้อมูลไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ invalid account มี 2 รายการนะคะ Invalid vendor Invalid account กับ invalid vendor ความหมายก็คือนะคะไม่มี vendor ไม่มี account code นี้ในส่วนของ AP แต่ทางฝั่ง receiving อาจจะใส่ข้อมูลผิดพลาดนะคะ ถามว่าดูตรงไหนดูยังไง เรามาคลิกตรงที่ report นะคะ ก็จะโชว์หน้าจอให้ว่ารายการไหนบ้างที่ existing invoice นะคะ รายการไหนที่ invoice account code ผิดหรือไม่มี vendor นั้นในรายการของในโค้ด vendor ของ AP นะคะ เมื่อเราดู report นี้ปุ๊บเราจะปริ้นออกมาก็ได้ หรือพอเราจดจำได้เราก็ close ไปนะคะ กลับไปสู่หน้าตาของใบแจ้งหนี้ว่า invoice ที่โพสเข้ามาโพสได้หรือไม่นะคะหนึ่งรายการที่โพสเข้ามานะคะ เราก็มาดูกันจะเห็นได้ว่า invoice ที่โพสเข้ามานะคะ ตรงซอที่ทางเทรนเนอร์เคยแจ้งไว้ว่าซอตรงนี้ถ้าเป็น AP ก็จะหมายถึง Key Manual แต่ถ้าเป็นโพสเข้ามาจากทางฝั่ง Receiving จะเขียนว่า INVT นั่นคือโพสมาจาก Inventory นะคะเสร็จแล้วนะคะ ใน part ของการ posting จาก Receiving ซึ่งตรงจุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางฝั่ง AP ก็จะดำเนินการต่อค่ะคอลัมน์ต่อมานะคะก็คือ Export Vendor List ตรงข้อมูลตรงนี้หากทาง User หรือลูกค้านะคะ ต้องการนำข้อมูลไป modify ต่อก็สามารถคลิกและก็ Export ออกไปเป็น Excel ได้เลยนะคะ ต่อมาก็คือ Export Withholding Tax ตรงจุดนี้นะคะ เราจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ เราจะข้ามมาสู่ฟังก์ชันของ Edit Withholding Tax Reconcile เลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือการ Export to Bank นะคะ ฟังก์ชันตรงนี้เราเขียนมาเพื่อรองรับในส่วนของการทำแบงก์อัตโนมัติอย่างที่ User เคยแจ้งนะคะ ก็จะมีการเซตข้อมูลให้เป็นข้อมูลมาตรฐานนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้ข้อมูลอาจจะต้องมีการเซตในส่วนอื่นๆด้วยนะคะ แต่นี้เราก็ข้ามผ่านไปในส่วนเพราะว่าปกติแล้วณตอนนี้ User ส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้ใช้งานตรงฟังก์ชันนี้นะคะ มาที่ Update Vendor เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ระบบจะถามเพื่อ confirm ว่าคุณต้องการดำเนินการต่อหรือไม่นะคะ เราก็ถ้าเราต้องการเราก็คลิก yes ขึ้นมานะคะ ระบบจะ pop up window ใหม่ขึ้นมาให้ไม่มีอะไรมากค่ะ จะเป็นการอัปเดตข้อมูลในการ set default การทำงานของ vendor ซึ่งมาจากในส่วนของ inventory นะคะ พอเราคลิกอัปเดตปุ๊บ จะไม่ใช่ว่าอัปเดตแค่หนึ่งรายการนะคะ จะเป็นการอัปเดตทั้งหมด ซึ่ง เท่าที่เราทราบมาก็คือในส่วนของการทำ Inventory จะมีทั้ง Add VAT Include VAT และ Non VAT นะคะ ถ้ากรณีที่เราเซตไว้แล้ว ระบบจะเปลี่ยนแปลงให้ทั้งหมด ดังนั้นถ้าเราไม่เซตเราก็ข้ามผ่านไปตรงรายการอื่นนะคะ ต่อมานะคะ Print Check Payment Voucher นะคะ รายการนี้ก็คล้ายๆกันกับในส่วนของการ List Report ของการทำ Payment นะคะ ก็จะโชว์ให้ว่ารายการ Payment ที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ มีสถานะเป็น Confirm Not Confirm หรือว่าสถานะที่โอเคไหมกับการทำ Payment นะคะ ซึ่งถ้าเราวิวขึ้นมาดูก็จะโชว์หน้า Payment ทั้งหมด เราสามารถ print เช็คจากหน้านี้ได้ไหม print ใบ Payment จากหน้านี้ได้ไหม ได้นะคะ แต่ทางเทรนเนอร์จะไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะ จะแนะนำให้ปริ้นพร้อมกันเพื่อตรวจดูรายละเอียดในหน้า Payment ที่เราทำเสร็จได้เลยนะคะ